ท่านกรรมการให้ความเห็นชอบในร่างแผนปฏิบัติราชการ พร้อมทั้งมีข้อคำถามและก็ข้อเสนอแนะที่สำคัญ ข้อคำถามของท่านนายกเทศมนตรีผมขออนุญาตบันทึกไว้นะครับ ไม่ได้เกี่ยวโยงกันกับการพิจารณา ร่างแผนปฏิบัติราชการ แต่ท่านนายกเทศมนตรีได้ระบุความต้องการของผู้สูงวัยในเขตเทศบาลเมืองน่านโดยแท้จริง เจาะจงไปที่บ้านดอนแก้วที่ต้องการ การยกระดับรายได้นะครับ คราวนี้คำตอบนี้คนจะต้องเป็นการบ้านสำหรับทีมงานของวิทยาลัยชุมชนช่วยกันหาคำตอบ แล้วก็ น่าจะเป็นคำตอบที่มองได้อย่างครอบคลุมคือ อันแรกเราจะเริ่ม วาง ผัง การทำงานเรื่องนี้กันยังไง นะครับ โดยการวางเป้าหมายกำหนดวัตถุประสงค์ที่วัดออกมาได้กำหนดแนวทางการคัดเลือกคนที่เข้าร่วมนะครับ แล้วก็วิธีการถ่ายทอดให้ผ่านโรงเรียนผู้สูงอายุนะฮะ สำหรับขั้นตอนในการที่เขายกระดับคือตอนแรกยกระดับทักษะก่อน เมื่อยกระดับทักษะก็ไปยกระดับตัวผลิตภัณฑ์ แล้วเมื่อยกระดับผลิตภัณฑ์ได้น่าจะไปตอบตลาดใหม่ แล้วเราก็จะมาถึงคำถามแรกสุดของท่านนายกเทศมนตรีคือโครงการแบบนี้จะใช้งบประมาณเท่าไหร่นะครับ ผมก็รับปากท่านนายกแต่เดี๋ยวผมต้องไปแจกให้กับคนที่ใช่ก่อนเนาะแล้วก็ค่อยๆหาคำตอบให้นะครับ อันนี้ผมขออนุญาตที่บันทึกไปอย่างนี้นะครับ สรุปว่าในวาระนี้ทางคณะกรรมการสภาวิทยาลัยชุมชนให้ความเห็นชอบ แต่การบ้านของท่านนายกเทศมนตรีเดี๋ยวผมต้องไปหาคนที่เกี่ยวข้องซึ่ง น่าจะเป็นความร่วมมือระหว่างอาจารย์ผุษดีที่มีงานวิจัยด้านจักสานกับศูนย์บริการวิชาการ นะครับ ขออนุญาตบันทึกไว้ครับ